ซาแหมเมาะแม่ตอนนี่ จีนมันสดๆใหม่ๆต้องอดใจต้องมันได้ครับ โอ้พอเครื่องในมัน ใหม่ๆดิ้นตะดะดะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอดแล้วกับข้าวบ้านเฮานี่ มันอย่างก็มาง่ายเต้าจีนนะครับ มันลำสุดยอดขันย่อนจีนนี่นะครับ
ก่อน
ช่วยกันเนี่ยผมเดียวครับ ทุกต่างกินครับ ทุกต่างกินงัวกินควายบ้านเฮาพอเพี้ยแล้ว โอ้ ถึงเพี้ยถึงดีต้นหอมผักชีเตรียมไว้ครับ
คนเดียวแล้วก็
จีนใหม่ๆแต่เลยครับบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาเฮานี่เปิ่นค่ากันหิมตอนนี่
ให้เขาลงกับบ้าน
ปะขนาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่มีงัวกับควายบ่มีควายกับงัวครับ
แล้วก็แหวกเอา
สุดยอดนะครับ
เดี๋ยวก็มาขอที่บ้าน
พอมันตึง มันตึงสุดๆใหม่ๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้
เพิ่นต้องการกูไปส่งเขา
มักครับสุดยอด ก็ เอาเครื่องในไปลวกมาเรียบร้อยครับกรอบแบบสุดยอด แตงเพี้ยใส่
กลัว
กินจะดีเอา ขี้มาใส่อีกนะ <laughs> เพี้ยหัวดีก็แล้วด้วย
ช้างน้อยอยู่ตรงนี้ครับ
ครับสุดยอดเครื่องในใส่เลยเนาะ
ก็เลย
บึ้มเลย
ก็เลยทั้งนี้บอก
ใส่เลย เอาดีใส่ แล้วแต่มัก ต้นหอมผักชีใส่ ผักไฟหอมด้วนมีเดี๋ยวใส่ก็ได้ พริกลาบมันตึงหอมขึ้นหอมขึ้นแล้ว ถ้ามีก็ใส่ซ้ำมะมีก็แล้วไป นี่เอานี่ไว้กับเนี่ย นุ่มพกบึ้มเลยเนาะ คนบึ้มบึ้มเลยพี่น้อง
ยุงอันเปิดปล่อยให้มันนั่งเนี่ย
นี่เกลือครับ
เปิดปล่อย
ใส่เกลือเป็นน้อย ชูรสใส่เกลือ พอแล้วครับคนเลยพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวพริกลาบมาใส่พริกลาบเขามีของเขาอยู่แล้ว ง่ายครับ ต้องไปยุ่งยากก่อไฟต่ำ พริกลาบเขามีส่วนตัวแล้วแพ็กเกจใหม่ครับ ใส่ไรกว่านี่ครับ ใส่เลย คนอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง ลำกว่านี้บ่มีแหมแล้ว หอมขนาด เอาให้สักแก้วอดใจบ่ได้ มัน สุดยอด แม่ตอนก็กินได้ แม่งายก็กินได้ กินได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น มันว่า <laughs> พ่อแม่พี่น้องครับ ผ่อเนาะ ซ่างัวซ่าควายบ้านเฮานี่มันตึง
เต้น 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 เต้น
บ่อยากจะเอ่ยครับ
เต้นเลย
เหมาะขนาดขมดิ่ว
ครับ
เนาะ
เออ
เหมาะครับ เหมาะ
ตัวจะออกมาแล้วกะ
อ้อมแก้วเถอะ
อ๋อ 2 ชั่วโมง คือนึกว่าถ้ามันออกมา
เฮ้ย มันหายข้องใจเนาะ
มายัง
เป่งนึ่ง
แต่นี่มาแล้ว
มันเป๋นจะลึกจะลึกนะ
อยู่บ้านเนี่ย
เหมาะ ลำกว่านี้มีแหมแล้ว สุดยอด เรื่องคนลาบคนซ่านี่ หายห่วง เดี๋ยวๆ ถ้วยหลวงๆ นะ มันดูต่างเลย
3 โมง
ดู ต้นหอมผักชีตำไว้ให้เขานี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ แป๋งข้าว อุ้ย อุ้ย จี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยากจะเอ่ย มา เนาะ ผ่อตับมันเนาะ หวานจวก ผ่อข้างในมันนะครับ เผ็ดกับเผ็ด เหมาะกับเหมาะ สุดยอด